ข่าวจากประเทศเมียนมาที่สั่นสะเทือนมาถึงประเทศไทย เหมือนตอนเกิดแผ่นดินไหวใหญ่ ก็คือข่าวการจับกุมหมอดูชื่อดังนายจอห์นโมเด เพราะหมอดูคนนี้เขย่าประเทศเมียนมาซ้ำด้วยคำทำนายที่ว่าจะเกิดแผ่นดินไหวใหญ่อีกครั้งในวันที่ 21 เมษายนที่ผ่านมา คลิปคำทำนายของเขาใน TikTok กลายเป็นไวรัลมีคนดูถึง 3 ล้านคนในเวลาอันสั้น สร้างความแตกตื่นหวั่นไหวเป็นวงกว้างในหมู่ชาวเมียนมา ประชาชนคนย่างกุ้งหลายคน เชื่อว่าการทำนายของเขาถึงขั้นไม่ยอมอยู่ในตึก แต่ยอมลำบากด้วยการออกมากางเต็นท์นอนข้างนอกกันเลยทีเดียว กระทรวงข้อมูลข่าวสารของเมียนมาเลยจัดการดำเนินคดีกับหมอดูหมอเดารายนี้ ด้วยข้อหาเผยแพร่ข้อมูลเท็จ สร้างความตื่นตระหนกให้กับประชาชน ชาวเน็ตไทยที่เห็นข่าวนี้ก็ร้องลั่นว่าเมืองไทยเราก็น่าจะจัดการแบบเดียวกันกับหมอดูนักฉวยโอกาส กับความตื่นตระหนกของผู้คนแบบที่เมียนมาทำจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากหมอปลายพรายกระซิบ ซึ่งหลังเกิดเหตุแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในกทมเป็นต้นมา ก็ขยันจ้อออกสื่อรัวๆทักแล้วทักอีกจะเกิดแผ่นดินไหวซ้ำโน่นนี่นั่น รวมไปถึงภัยพิบัติชวนขนหัวลุกสารพัดทั้งที่ปฏิบัติการขุดหาร่างผู้เสียชีวิตในซากตึกยังไม่เสร็จสิ้นด้วยซ้ำไป หมอปลายพรายกระซิบก็ปัดแล้วปัดอีกจนเรตติ้งตัวเองพุ่งกระฉูด พฤติกรรมไม่ต่างอะไรเลยกับหมอดูเมียนมา ซึ่งถูกรัฐบาลเมียนมาจัดการไปแล้ว ข้อหานำเข้าข้อมูลเท็จ ซึ่งคำทำนายล่าสุดของหมอปลาย ก็เป็นเท็จเห็นๆเลย จากกรณีที่เธอระบุว่าช่วงสงกรานต์จะเกิดน้ำท่วม แต่ความจริงที่เกิดขึ้นไม่มีพื้นที่ไหนในประเทศไทย จะเกิดน้ำท่วมในช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา แค่นี้ก็เป็นหลักฐานได้แล้วว่า หมอปลายพายกระซิบทำนายมั่วซั่วเลอะเทอะผิดพลาดอย่างร้ายแรง จับได้คาหนังคาเขาเลยทีเดียว แต่ความอเนจอนาถใจของคนไทยก็คือ ไม่มีใครถือสากับคำทำนายแหกๆพวกนี้ ให้อภัยและให้โอกาสหมอปลาย พูดผิดพูดใหม่ได้มาตลอด สื่อไร้คุณภาพทั้งหลายก็ยังชอบที่จะเชิญเธอมาออกจอ เหตุแค่เพราะเธอหมอปลายขายได้ ที่สำคัญหมอปลายเป็นคนเดียวที่มั่นหน้ามั่นโหนกเหนือกว่าหมอดูอื่นๆทั้งประเทศ อย่างไรก็ตามมีอินฟลูฉลาดๆของไทยอย่างน้อย2คนที่ออกมากระตุกสติสังคมไทย คืออาจารย์เจต ดร.เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ และก็แพรรี่ไพวัน ทั้งสองออกมาชี้ให้เห็นถึงการใช้เทคนิคเส้นผมบังภูเขาของหมอปลาย ทั้งสองเชื่อว่าหมอปลายใช้บริการ Google ก่อนจะทำนาย เช่นการระบุชื่อย่อจังหวัดที่จะเกิดแผ่นดินไหวซ้ำก็เป็นข้อมูลซึ่งปรากฏหราอยู่ในอินเทอร์เน็ตอยู่แล้ว ว่าจังหวัดไหนบ้างตั้งอยู่บนรอยเลื่อนที่พร้อมจะเกิดแผ่นดินไหว แต่หมอปลายไม่เคยบอกว่าเธอใช้บริการท่าน Google แต่จะปั่นให้คนหลงเชื่อด้วยการบอกว่าท่านยมเป็นคนกระซิบบอก ขณะที่หมอดูใหญ่น้อยทั่วเมืองไทย ซึ่งทำนายดวงจากการเคลื่อนที่ของดวงดาวตามตำราโหราศาสตร์ จะไม่มีใครออกมาพูดปั่นกระแสในแบบที่หมอปลายทำแต่อย่างใด ไม่ใช่แค่หมอดูในเมียนมาเท่านั้น ซึ่งทำให้ผู้คนแตกตื่นหวาดกลัวแผ่นดินไหว แต่ยังมีเหตุการณ์คล้ายกันเกิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นด้วย เพราะมีหมอดูพลังจิตชื่อดังชาวโอกินาวาทำนายผ่านสื่อว่าจะเกิดแผ่นดินไหวใหญ่ระดับ 8.3 ริกเตอร์ ในอ่าวโตเกียว เมื่อวันที่ 26 เมษายนที่ผ่านมา มีคนหลงเชื่อคำทำนายนี้กัน ถึงขั้นยกเลิกการเดินทางไปโตเกียวเลยทีเดียว พอถึงวันที่ 26 เมษายน เหตุการณ์กลับเงียบสงบ แผ่นดินไม่ไหว ไม่กระดิกแม้แต่น้อย ไม่มีอะไรในกอไผ่ เรียกว่าแหกพอๆกับคำทำนายของหมอปลาย ที่ระบุว่าจะเกิดน้ำท่วมช่วงสงกรานต์จากพฤติการสะสมบำเพ็ญตนเป็นนักฉวยโอกาสของหมอปลาย จึงเห็นว่าตำรวจไซเบอร์ของไซเบอร์อัดพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ควรได้เข้ามาดำเนินการจัดระเบียบเรื่องนี้ ด้วยการดำเนินคดีกับหมอปลาย ข้อหานำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ เช่นเดียวกับทางการเมียนมา จัดการปากไม่มีหูรูดของหมอดูของเขา ให้หมอปลายได้ไปนำสืบในศาลว่า ท่านยมยืนอยู่ตรงไหน หน้าตาเป็นยังไง ก็คงจะช่วยให้บ้านเมืองมีความสงบสุขมากขึ้น เพราะตราบใดที่คนไทยยังโง่งมงายกับหมอดูหมอเดาซึ่งไร้หลักการอะไรแบบนี้ และไม่มีเจ้าหน้าที่ที่จะเข้าไปห้ามปราม หมอปลายก็คงสวยวันสวยคืน จากรายได้ที่อู้ฟู่อย่างที่เห็น